สาวแมท ภีรนีย์เคลื่อนไหวแล้วเลยค่ะ เรียกได้ว่าในวันคล้ายวันเกิดของแม่กุลสตอง อย่างแอปทักษอร พักสุขเจริญอายุครบ สี่สิบเอ็ด ปี บรรดาหนุ่มๆเนี่ยตกเป็นข่าวกับคุณแม่แอปคนสวยกันอย่างมากมายเลยทีเดียวเลยค่ะ บางก็เข้ามาร่วมอวยพรกันเพียบไม่ว่าจะเป็นต่อ หมอเน้ง ทิม และตี ซึ่งต่อมาทางด้านของแอปเองออกมาโพสต์ข้อความผ่าน อินสตาแกรม นะคะ ขอบคุณในทุกคำอวยพร ความรักและคิดถึงจากทุกคนนะ พอดีๆที่แอปได้รับขอให้กลับไปยังทุกคนเช่นกัน ขอให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆ มีพลังกาย พลังใจ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ขอบคุณที่รักกัน พร้อมกับแท็กไปหาคนที่มาร่วมอวยพรในการส่งของขวัญในงานแต่ง อ่า ในงานวันเกิดกันครั้งนี้อย่างมากมายเลยทีเดียวแล้วค่ะ หนึ่งในนั้นเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีชื่อของหนุ่มสงกรานต์ที่เป็นอดีตสามีของเธอกันด้วย ที่มาร่วมอวยพร ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่มีการติดต่อกันและมีมิตรภาพที่ดีให้แก่กันอยู่แล้วค่ะ งานนี้ชาวเน็ตจับโยงไปที่สาวแมทภีรนีย์ซึ่งเป็นแฟนคนปัจจุบันของสงกรานต์ว่าจะว่าอย่างไง ซึ่งไม่รู้ร้อนรู้หนาวค่ะหลังแฟนหนุ่มเองส่งข้อความอวยพรให้กับอดีตภรรยา ล่าสุดทางด้านของแมท ภีรนีย์เคลื่อนไหวด้วยการโพสต์ข้อความผ่าน อินสตาแกรม แชร์ข้อความคำคมเอาไว้ว่าเวลามีอะไรมากระทบกระทั่งกับเราให้คิดเสมอว่าตัวเราเนี่ยเป็นกอง คนยิ่งตีเรายิ่งดัง พร้อมกับได้เขียนข้อความเอาไว้ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่เคารพรัก ที่ได้ให้ข้อคิดมองสิ่งที่มากระทบให้กับเราเนี่ยมันเป็นเรื่องบวกและขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่าน ทางทีมงานเองก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ